ถ้าเขาพูดกับเพื่อนๆได้ในตอนนี้เขาอยากบอกเพื่อนๆว่าไงคะ คิดถึง เอาคำว่าคิดถึงไปก่อนนะ อุ๊ย ออร่า เธอน่ะมันเป็นดาว เธอมันจึ้ง เธอมันโซจึ้ง อุ๊ย เขาบอกว่าเพื่อนๆโซจึ้ง อ่ะไพ่ใบเดิมเกือบขึ้นมาอีกแล้ว เธอมันร้าย เธอจะเอาชนะฉันเหรอ เขาถามเพื่อนๆผ่านไพ่มาว่า เธอจะเอาชนะฉันเหรอ อุ๊ย มีใครจะไปไหนเนี่ย เขาบอกว่าเพื่อนๆ move เขาถามเพื่อนๆว่า เธอ move on ไปจากฉันแล้วเหรอ เธอยอมแพ้จากความสัมพันธ์นี้ ไปแล้วจริงๆเหรอ วาย ใครคนนั้นไม่รู้ว่าคือใคร แต่น่าจะเป็นคนที่แบบว่า จอมเผด็จการเอาแต่ใจตัวเอง คนเอาแต่ใจตัวเอง คนที่แบบแข็งทื่อ อุ๊ย ถ้า ถ้าคนอ่านไพ่ จะอ่านไพ่ให้เพื่อนๆรู้สึกใจฟู แบบเว่อร์ พูดเล่น เขาคิดถึง ถ้าคนคนนี้เขาไม่เคยพูดไม่เคยบอกเกี่ยวกับความรู้สึกของเขาในขณะที่คบกันว่าเขาคิดและรู้สึกยังไง เพราะว่าเขาเป็นคนที่ปากหนัก เขาเป็นคนที่มีอีโก้ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะชอบเอาชนะ ชอบบงการ ชอบควบคุมความสัมพันธ์ เขาเป็นคนที่นิ่งที่เงียบ เก็บความรู้สึกเก่งมาก แล้วก็ อืม ชอบเพิกเฉย อึนๆ เย็นชากับเพื่อนๆ เขาอยากจะบอกว่า คิดถึง เพื่อนๆ ดีใจปะคะ ดูตามหน้าไพ่แล้วเพื่อนๆอาจจะบอกว่า แล้วไง เพราะว่าเหมือนกับปัญหาในความสัมพันธ์นี้มันเยอะแยะเนาะ มีแต่ปัญหา แล้วเพื่อนๆก็เหนื่อยมากมายเหลือเกินอะ รู้สึกว่าเพื่อนๆจะเป็นคนที่อดทนมากๆด้วยนะคะ เพื่อนๆเป็นคนที่ทรงเสน่ห์เนาะ มีคนเข้าหาเพื่อนๆเยอะนะ แต่เพื่อนๆเนี่ยที่ผ่านมาน่ะ เพื่อนๆก็รักแต่เขา ในความสัมพันธ์นี้ไม่ว่าจะคบกันนานกี่ปีกี่ชาติ แล้วก็ความสัมพันธ์ความพัฒนาของความสัมพันธ์ก็ไม่ไปไหนมาไหนสักที ก็ยังแบบไม่เติบโต อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้มีความชัดเจนก็ได้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ถูกต้องอ่ะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่รักคนมีเจ้าของ รักสามเศร้ารอสามสี่คน ไม่ ไม่ชัดเจน เขาน่ะไม่ชัดเจนกับเพื่อนๆ แต่เพื่อนๆน่ะชัดเจนกับเขาจริงจังกับเขามาก จริงๆเขาก็รู้สึกว่าเขาโชคดีนะคะ ที่มีเพื่อนๆเข้ามาในชีวิตน่ะ ทั้งๆที่เพื่อนๆเป็นคนที่มีความโดดเด่น เป็นคนที่มีความเก่ง เป็นคนที่มีความมหาเสน่ห์ มหานิยมในตัว จริงๆเขาเขารู้แหละนะ ลึกๆเขารู้แหละว่าเพื่อนๆเนี่ยเป็นคนดี เป็นคนดี เป็นคนจริงใจ เป็นคนซื่อสัตย์ ขอโทษค่ะ ต่อ ต่อนะคะ กลับมาแล้ว เขารู้ว่าเพื่อนๆเป็นคนที่ดี เพื่อนเพื่อนเพื่อนเป็นคนที่จริงจังจริงใจกับเขามากเลยรักเขามาก ถึงแม้ว่าจะมีคนเข้ามาขายขนมจีบให้เพื่อนๆแต่ว่าเพื่อนๆก็มีแต่เขาอะ ทั้งๆที่เขาก็คือ ไม่ได้แสดงออกเย็นชา เนี่ย แต่ว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่หยุดนิ่งนะคะคือเรามาถามความคิดและความรู้สึกของเขาใช่ เขาคิดและรู้สึกแต่เขาไม่ทำอะไรแล้ว อีกอย่างหนึ่งมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่าง move on กันไปแล้วก็ได้เขาอาจจะมาตกผลึกระลึกนึกถึงขึ้นได้ว่า มันเหมือนกับเวลาที่เราเลิกกันไปอ่ะ คือเวลาที่มันเฟสตัวออกไปจากกันก็คือ เออนะคิดถึงวันเวลาเก่าๆได้แต่คิดแหละแต่มันกลับไปหากันไม่ได้แล้วมันเลิกกันแล้วอะไรเงี้ยเนาะ คือพอเขานึกย้อนมองกลับไปในอดีตอ่ะ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาก็ทำร้ายเพื่อนๆเขาก็ทำร้ายทำทำลายความรู้สึกของเพื่อนๆเหมือนกันด้วยการแบบไม่แสดงออกความชัดเจนไม่แสดงความรู้สึกให้เพื่อนๆรู้ แต่เพื่อนๆก็เป็นคนที่ใส่ใจเขาโดยตลอดอ่ะ เขา เขาอาจจะคิดถึงแต่เขาก็คิดถึงในมุมของเขา ซึ่งมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรในตอนนี้มันไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ เพื่อนๆไม่ได้รู้อันนี้มันเป็นเพียงการแค่เพื่อนๆเข้ามาดูว่าคนอ่านไพ่คนหนึ่งแล้วตั้งหัวข้อทำคอนเทนต์ที่แบบว่าณตอนนี้เขาคิดและรู้สึกอะไรกับเพื่อนๆเฉยๆ คิดและรู้สึกแต่ไม่ได้ทำอะไร ก็ต้องปล่อยกันไป move on กันไปเขาก็มีหน้าที่ของเขาเราก็มีหน้าที่ของเราต่างคนต่างอยู่ไม่ได้กลับไปใช้ชีวิตร่วมกันอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเขาอาจจะ เพิ่งสำนึกได้เพิ่งจะคิดได้เพิ่งจะตกผลึกว่าเพื่อนๆเนี่ย เป็นคนดี จริงจังจริงใจกับเขา เป็นคนที่รักเขามาก แม้ว่าเพื่อนๆจะมีตัวเลือกแต่ในขณะนั้นในเวลานั้นเพื่อนๆก็เลือกที่จะรักเขาอย่างจริงจังจริงใจ เอาจริงไพ่เหรียญถ้าถ้าถ้าเขาเปรียบเพื่อนๆเป็นไพ่เหรียญก็คือ ของมีค่าที่เขาทำหลุดมืออ่ะ น่ะเห็นปะก้าวดาบขึ้นมาเชีย จริงๆมันเป็นปัญหาของเขาเนาะ อันนี้เราก็แอบอ่านไพ่แบบว่า คือในหน้าในหน้าไพ่อ่ะมันมีไพ่ดาบขึ้นมาสามใบเลยแหละ มีมองว่าเพื่อนๆมันเพื่อนๆ เต็มที่แล้วเพื่อนๆทนมาเต็มที่แล้วจนแบบ คนอย่างเพื่อนๆไม่ใช่อะไรที่จะทนอะไร แป๊บๆไม่ใช่เพื่อนเป็นคนที่ถึกทนมากๆเลย คืออดทนกับทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าเขาจะทำอะไรไม่ว่าเขาจะทำยังไง ไม่ว่าเขาจะมีพฤติกรรมแบบไหนกับเพื่อนๆแต่เพื่อนๆก็ยังคงอยู่ เพื่อนๆก็ยังทำให้เขารู้ว่าเขามีค่าสำหรับเพื่อนๆแต่เขาไม่เคยแสดงออกอะไรเลย จนตอนนี้เลิกกันแล้วตอนนี้ต่างคนต่างไปแล้วไม่ได้คบกันแล้วไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์แล้วเขาเพิ่งจะมา คิดได้เขาคิดได้ในวันที่มันสายไปมันช้าไป ซึ่ง ไม่มีประโยชน์ละ นะเห็นปะ สี่ดาบ มันมีการบล็อกกัน มันมีการที่แบบ เขาเป็นคนชอบหนีปัญหาก็ได้เวลาที่มีอะไรมีปัญหาอะไรยืดเยื้อเรื้อรังเป็นปัญหาเดิมๆเป็นเรื่องจุกจิกพ่อแง่แม่งอน เป็นเรื่อง การไม่เข้าใจกันเป็นเรื่องการสื่อสารไม่ตรงกันแล้วเขาก็จะชอบเงียบชอบนิ่ง หนีปัญหา แปดดาบ มันเป็น มีใครบล็อกกันอยู่หรือเปล่าคะไม่เขาบล็อกเราเราก็บล็อกเขาหรือการบล็อกจิตบล็อกใจไม่คุยกันไม่ติดต่อสื่อสารไม่เชื่อมโยงไม่พันธนาการใดๆแล้วตัดแล้วไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วเพื่อนๆนะมองว่าเพื่อนๆนะไม่เอาแล้วจ้า นะ พอเพื่อนๆไม่เอาแล้วเขาเป็นไง ขี่ม้ามาเลยจ้าอัศวินขี่ม้าขาวมาเลยจ้าพร้อมกับถ้วยแห่งความรู้สึกเขาอยากจะมาหยิบยื่นความรู้สึกที่ดีให้กับเพื่อนๆอย่ามาบอกว่าเธอ เนี่ยในวันที่เราห่างไกลกันไปในวันที่เราไม่ได้คุยกันแล้วนะในวันที่เธอบล็อกฉันในวันที่ฉันบล็อกเธอ ฉันก็ยังติดวนเวียนอยู่ในในอ่างใน คือฉันไม่สามารถที่จะตัดเธอออกจากความรู้สึกนึกคิดของฉันได้เลยนะไม่ว่าจะหายใจเข้าหายใจออกไม่ว่าจะยามหลับยามตื่นเนี่ยฉันก็มีแต่เธอเท่านั้นเลยความดีของเธอมันหลอกหลอน มันทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันคิดถึงและโหยหาเธอตอนนี้ฉันมั่นใจแล้วนะว่าเธอคือคนที่ใช่ อยากจะบอกว่าฉันรักเธอฉันคิดถึงเธอ แล้วยังแล้วจะเป็นไงต่อคะขอไพ่ใบเดียวเนาะ รู้สึกว่าจะยืดเยื้อละ ในเมื่อเขามีความรู้สึกว่าโอเคเขาเขารู้ใจตัวเองแล้วว่าเขารักเพื่อนๆเขาชอบเพื่อนๆเขาคิดถึงเพื่อนๆเขาเห็นความดีของเพื่อนๆแล้วเขากำลังเตรียมตัวจะนำของอะไรมาเซอร์ไพรส์เพื่อนๆแล้วไม่ว่าจะเป็นของที่เพื่อนๆชอบของกินของของดื่มมึนเมาอย่างนี้ค่ะ อู้ Strength พ่อสิงห์แม่สิงห์ ที่ไม่เคยยอมใคร จากที่เคยโกรธเกรี้ยวเกรี้ยวกราด จากที่เคยวิ่งหนีจากที่ อันนี้เพื่อนๆแตกต่างจากเขาโดยสิ้นเชิงนะคะอาจจะเป็นอายุเชื้อชาติศาสนา นั่นนี่นู่น everything jingle bell คือแตกต่างกันนะมีความแตกต่างกันนะแต่ว่าก็สามารถที่จะอยู่ด้วยกันได้อย่างลงตัวเพราะเพื่อนๆก็เป็นคนที่ฉลาดเนี่ยมี เพื่อนๆเนี่ยเก่งทั้งงานบ้านงานเรือนทุกสิ่งอย่างเลยมีทั้งความเข้มแข็งมีทั้งความแข็งแกร่งมีทั้งความอ่อนโยนงานบ้านงานเรือนเพื่อนๆก็ไม่มีที่ติไม่มีขาดตกบกพร่องนะคะเขาอยากจะกลับมา อยากจะกลับมาเพราะว่าเขามีความรู้สึกว่า ในชีวิตของเขาเขาไม่เคยยอมใครไม่เคยจะยอมให้ใคร ทำไมต้องยอมให้เธออันนี้ก็ไม่รู้อันนี้ก็ไม่รู้นะคะ ถ้าเพื่อนๆถ้า ถ้าเขากลับมา หรือพลังงานของเพื่อนๆคนไหนตรงไม่ตรงอย่างไรช่วยคอมเมนต์กันมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคน อ่านไพ่ ได้ทำคลิปต่อหน่อยนะคะ ไม่อยากพูดอะไรมากแล้ว เพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยผ่าน เวทีผ่านมรสุมน้ำตามาเยอะแล้ว ไม่อยากจะไปอ่านใจของเขาอีกแล้วบุย บ้าบอ คนอ่านไพ่บ้าบอ